สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอำพรในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ ในระดับช่วงชั้นที่สามนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเพ้นสีน้ำกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้คือวัสดุอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราก็คือสีน้ำ เห็นไหมคะ สีน้ำ จานสี แก้วน้ำ พู่กันนะคะ กระดานรองวาด กระดาษร้อยปอนด์ เราจะขึงกระดาษร้อยปอนด์ หรือกระดาษสมุดวาดเขียนของนักเรียนที่นักเรียนมีอยู่ก็ได้นะคะ เราจะขึงกระดาษให้ในลักษณะแบบนี้สี่ด้านนะคะ เพื่อกระดาษทำตึง เนื่องจากเราใช้น้ำ ถ้าเราใช้น้ำ เราต้องใช้กระดาษร้อยปอนด์หรือแปดสิบแกรัม ถ้าใช้กระดาษที่ ผิวเนื้อหนาไม่เท่า ร้อยปอนด์หรือแปดสิบแกรัม จะทำให้กระดาษทำไง เปียกน้ำนะคะ เราพร้อมนะคะ วันนี้นักเรียนจะมารู้ว่านักเรียน จะมาเรียนรู้การทำสี น้ำนะคะ เราจะเพ้นสีน้ำเป็นรูปของดอกไม้ เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะ นักเรียนว่าคุณครูจะเพ้นรูปดอกไม้อะไรเอ่ย ใครทายถูกมารับรางวัลได้ที่คุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมเลยนะคะ เราเริ่มเลยนะคะ สิ่งแรก จะเอาดอกไม้สีแดงนะคะ เราก็จะบีบสี น้ำนะคะ ซึ่งเป็นหลอดแบบนี้จะต่างกันที่ว่าสีโปสเตอร์จะเป็นสีที่ทึบแสง สีน้ำจะเป็นสีที่โปร่งแสงนะคะ เราก็บีบสีแดงนะคะ นักเรียน ละลายสีแดง นะคะ กับน้ำ ผสมน้ำ น้ำเป็นตัวช่วยให้สีทำไมคะ ลื่นไหลและเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือพูดง่ายๆคือน้ำเนี่ยคือหัวใจของการ ระบายสี น้ำหรือการเพ้นสีน้ำนะคะ การเพ้นสีน้ำ เราจะเริ่มเลยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะเด็กๆ ดูนะคะ ซึ่งคุณครูจะไม่ใช้ดินสอร่างภาพ เราจะทำกันแบบใช้ สีน้ำกับพู่กันเลยนะคะ พร้อมนะคะ เห็นไหมคะ กลีบดอกกล้วยไม้ เราจะเริ่มที่หกกลีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ หก ดอกไม้ ก็คือกล้วยไม้ ซึ่งจะนักเรียนสังเกตจากธรรมชาติของกล้วยไม้ จะเป็นหก กลีบนะคะ เริ่มนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนนับได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ ลักษณะ หรือนักเรียนอาจจะจำคำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือซ้าย ขวา ล่าง ล่างนะคะ แล้วก็ขีดบน ขีดล่าง เห็นไหมคะ จะทำในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ไล่สี เห็นไหมคะ สีของดอกกล้วยไม้ เห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการดอกกล้วยไม้ที่มีดอกเล็กสักหน่อยนึง เราก็ต้องใช้เปลี่ยนภูกันนะคะ เป็นภูกันเบอร์เล็กนะคะ ภูกันเบอร์เล็ก ไล่ลงไปนะคะ นี่คือดอกกล้วยไม้ ซึ่งเป็นดอกเล็กนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ กลีบดอกนะคะ สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ หรือเมื่อสีแห้งแล้วเราก็เติมลงไปอีกได้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นกลีบของดอกกล้วยไม้ ต่อไปเราจะทำอะไรคะเด็กๆ เราจะทำก้านหรือกิ่งของกล้วยไม้นะคะ ก้านของกล้วยไม้ เราจะใช้สีอะไรคะ เขียวนะคะ เราก็จะบีบสีเขียวนะคะ นักเรียน เด็กๆดูนะคะ สีเขียว สีเขียวเนี่ยเราใช้ได้ทั้งสองสีคือจะเป็นสีเขียวอ่อน หรือจะเป็นสีเขียวแก่ก็ได้นะคะ เมื่อเราใช้แล้วนะคะ ก้านของเขา เด็กๆดูนะคะ เราจะใส่ก้านนะคะ ใส่ลงมาเลยนะคะ ใส่ก้านลงมา ใส่ลงมานะคะ แล้วก็ใส่ลงมา จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เราก็จะมีการแต่งเติมนะคะ ไล่ เสร็จแล้วเด็กๆจะเห็นว่าดอกกล้วยไม้ลอยขึ้นมา เด็กๆจะต้องทำอะไรคะ ใส่แจกันหรือใส่ขวดแก้วนะคะ หรือใส่แก้วน้ำ เด็กๆก็จะใส่สีน้ำนะคะ หรือสีน้ำเงินนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ดูนะคะ เด็กๆ อยู่ในแก้ว ไล่ลงไปนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ในแก้ว ไล่สีลงไป เด็กๆก็ใช้น้ำนะคะ ซับกับผ้าเช็ดมือนะคะ แล้วก็ไล่สีน้ำ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย เห็นไหมคะ ซับสี ไล่สี เวลาเด็กๆระบายสีให้ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ น้ำเป็นตัวช่วยนะคะ ดูนะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะได้เริ่มได้แก้วน้ำที่อยู่ในน้ำสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนนะคะ ไล่สีเสร็จแล้วเราอาจจะเติมสีฟ้าเป็นตัวช่วยให้มีความอ่อนความแก่ของน้ำนะคะ ดูนะคะเด็กๆใส่ลงไป เห็นไหมคะ อยู่ในแก้วน้ำเห็นไหมคะ ในระหว่างที่เรารอให้กลีบของกล้วยไม้คะแห้ง ซึ่งสีน้ำก็จะเริ่มทำไมคะ แห้ง แล้วเราจะใส่อะไรคะ ใบนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ เราได้แล้วนะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราจะเริ่มทำใบกันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมดูนะคะ ใบ ดูนะคะคุณครูจะใส่ใบ ใบกล้วยไม้ ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าเกิดสีซึมเข้าหากันไม่มีปัญหานะคะนักเรียน มันเป็นธรรมชาติของการใช้สีน้ำที่สีน้ำเนี่ยสามารถที่มาทำไมคะ ซึมเข้าหากันได้นะคะ เด็กๆ ดูนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยไม้ เป็นสีของนะคะ เด็กๆจะรู้ว่าเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ แต่งเติมเสริมแต่งนะคะ แต่งเติมเสริมแต่งอย่างไร ซึ่งเราอาจจะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล เด็กๆจะเห็นว่าสีน้ำตาล เห็นไหมคะ เป็นตัวช่วยเสริมให้มีความเข้มขึ้นนะคะของใบไม้ นักเรียนก็สามารถเติมเข้าไปได้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่เราแต่งเติมตกแต่งนะคะ ไล่ลงมานะ ได้หมด ได้ทุกอย่างนะคะ นักเรียน ดูนะ เห็นไหมคะ สี น้ำตาล เป็นตัวช่วยนี่เด็กๆจะเห็นว่า background ของพื้นหลัง สี นะคะของกระดาษเป็นสีขาวอยู่นะคะเด็กๆก็จะต้องทำไมคะ หาพื้น ของ background หลังเนี่ย ซึ่งเอาสีที่มันอ่อนกว่ารูปภาพของเรานะคะ เราก็จะเลือก เอาสีอะไรก็ได้แต่ อันที่นี้คุณครูก็จะใช้สีเหลืองนะคะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าสีเหลืองเป็นสีที่ อ่อนลงเราก็ช่วยอะไรคะน้ำเป็นตัวช่วยนะคะเด็กๆไล่ลงมาเลยนะคะ เห็นไหมเราก็จะไล่สีลงมาให้ไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ ใช้สีเหลือง เด็กๆจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างหรือจากข้างล่างไล่ไปข้างบนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ไล่ลงไปนะคะ แล้วเรียนดูนะ สี น้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะเด็กๆในการช่วย ในการระบายสีหัวใจของมันเลยพูดง่ายๆคือน้ำคือหัวใจของการใช้สีน้ำ นะคะ ไล่สีไปนะคะ ความอ่อนแก่ของรูปภาพ นะคะเราจะใช้ทำ background พื้นหลังกันนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆพื้นกาว background ซึ่งในขณะนี้เราจะใช้สีเหลืองนะ ใส่เข้าไปนั่นเลยไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดสีมันซึมเข้าหากันไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเป็นการใช้สีน้ำสีน้ำเราเห็นว่าสีน้ำเป็นสีที่โปร่งแสง แตกต่างจากสีโปสเตอร์สีโปสเตอร์จะเป็นสีที่ทึบแสง นะคะเด็กๆก็จะไล่สีลงไปพื้นหลังของ background นะคะอย่าให้พื้นเป็นสีขาว นะคะเพราะพื้นสีขาวมันจะกลายเป็นว่าพื้นเนี้ยโล่งนะคะ ไล่สีลงไปนะเห็นไหมคะ ไล่ลงไป เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆจะได้จินตนาการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและสิ่งสำคัญคือเด็กๆก็ต้องชื่นชมผลงานของตัวเองนะคะ ซึ่งผลงานของตัวเอง เด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่าเออภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ จินตนาการสร้างพื้นหลังเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้สีเหลืองนะเด็กๆเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็สามารถใช้พื้นหลัง ของสีนั้นได้นะคะจะเป็นสีฟ้า สีชมพูหรือสีม่วงเด็กๆก็สามารถใช้ได้หมดนะคะ อยู่ที่นักเรียนมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ว่านักเรียนจะใช้ background พื้นหลังเป็นสีอะไรเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆภาพจะเริ่มสมบูรณ์แบบนะคะ สิ่งที่นักเรียนก็จะได้ความสนุกสนานความเพลิดเพลินความรู้เพิ่มเติมที่นักเรียนจะได้รับสาระหลังจากที่นักเรียนได้ทำใบงานไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มมีความรู้เพิ่มเติมโดยการใช้สีน้ำ เด็กๆจะรู้ว่าการใช้สีน้ำเมื่อทำไปมากๆทำไปบ่อยๆทำไปประจำนักเรียนจะเกิดความรัก ความสุข ความสุขสนาน ความเพลิดเพลินในจินตนาการที่เด็กๆทำไมคะได้รับนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะมีความรู้สึกว่าภาพของเราเด็กๆจะทำแล้ว เด็กๆจะเกิดความสนุกสนานและเด็กๆสามารถเพิ่มสีสันของดอกไม้เป็นผลไม้ เป็นรูปแบบเรือใบ เป็นปลาหรือเป็นรูปแบบอะไรก็ได้ที่เด็กๆทำไมคะชื่นชอบตามความคิดจินตนาการสร้างสรรค์ของเด็กๆได้นะคะ คุณครูหวังว่าสิ่งที่ครูให้ความรู้เพิ่มเติม มันคือสาระที่นักเรียนสามารถสะสมความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เพิ่มเติมหลังจากที่ได้ทำใบงานแล้วนะคะ คุณครูขอฝากการทำดอกกล้วยไม้ด้วยการเพ้นสีน้ำนะคะ ฝากกับเด็กๆ เป็นความรู้เพิ่มเติมที่เด็กๆจะต้องได้เรียนรู้นะคะ และคลิปต่อไปหรือรายการต่อไปนักเรียนอาจจะพบการทำรูปแบบต่างๆของทัศนศิลป์นะคะ ความรู้วันนี้คุณครูขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันนะคะ